วางแผนผ่อนบ้านยังไงให้หนี้หมดเร็วขึ้น ดอกเบี้ยจ่ายน้อยลง เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันครับ สวัสดีครับ ผมวิน Guru Living นะครับ เรายังอยู่ในซีรีส์นะครับ How to ซื้อบ้านหลังแรกนะฮะ ซึ่ง อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ อี พี นี้เราจะมาคุยกันว่านะครับ พอเราซื้อบ้านเราอนุมัติสินเชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ถึงขั้นตอนการผ่อนชำระแล้วใช่ไหมฮะ เราจะมาคุยกันว่าเราจะวางแผนผ่อนบ้านยังไงให้หนี้บ้านมันหมดเร็วขึ้น ดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายเนี่ยก็ประหยัดลงไปด้วยนะครับหนี้หมดเร็ว ดอกเบี้ยจ่ายน้อยลง ทำยังไง เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันทุกขั้นตอนเลยครับ โดยธรรมชาติของดอกเบี้ยสินเชื่อบ้านนะครับ เขาจะดอกเบี้ยต่ำในช่วง สาม ปีแรกครับ ในปีที่ หนึ่ง สอง สาม เนี่ย ตั้งแต่งวดที่ หนึ่ง ไปจนถึงงวดที่ สามสิบหก นะครับ อัตราดอกเบี้ยเขาจะต่ำอยู่ที่ สาม สี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ธนาคารเป็นต้นไปครับ และพอหลังปีที่สี่เนี่ยครับ ดอกเบี้ยมันก็จะลอยตัวแล้วครับ เป็น float rate อาจจะเป็นไปตาม เอ็ม อาร์ อาร์ หรือ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบหนึ่ง ลบสอง ก็ว่ากันไปนะครับ แล้วแต่ธนาคาร ซึ่งถ้าเราลองคิดคำนวณดูนะครับ ผมได้ทำคลิปนะฮะ สอนการคำนวณเงินผ่อนบ้านไว้แล้วนะครับ โดยใช้แอปพลิเคชัน อี แซด Financial Calculator นะฮะ ผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างวิดีโอชุดนี้นะครับ ลองเข้าไปดูได้นะครับถ้าเราลองกดนะครับ ผมให้โจทย์ดังต่อไปนี้นะ สมมุติว่านะครับ เราซื้อบ้านราคา สอง ล้านบาทนะครับ เราผ่อนชำระทั้งหมด สามสิบ ปีนะครับ โดยใช้อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทั้งสัญญาเลยแล้วกันนะครับ ถ้าเรากดจาก อี แซด Financial Calculator นะครับ เราจะคำนวณออกมาได้ว่าเราจะต้องผ่อนชำระนะครับ ต่อเดือนนะครับ อยู่ที่เดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาทต่อเดือน อ่ะ อันนี้ก็คือเป็นเลขจริงแหละที่เราต้องผ่อนธนาคารนะครับ แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ว่าถ้าเราผ่อนโดยที่ผ่อนไปเฉยๆอะครับ ผ่อนโดยแบบไม่ได้ไปทำอะไรกับมัน ผ่อนมึนๆไปเรื่อยๆเนี่ยครับ พอผ่อนครบ เอ่อ สามสิบ ปีหรือ สามร้อยหกสิบ งวดเนี่ย เราจะต้องจ่ายทั้งสิ้นนะครับ ฟังนะฮะ สี่ล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด บาท เอ๊ะเดี๋ยวก่อน เมื่อกี้นี้เรากู้บ้าน สอง ล้านบาท ทำไมพอสิ้นสัญญาเราถึงผ่อนทั้งหมด สี่ล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท เยอะขึ้นมา สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ นั่นก็คือดอกเบี้ยนะครับ ดอกเบี้ยเนี่ยคือ สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ คือดอกเบี้ยทั้งสัญญาเยอะกว่าเงินต้นนี่คุณนะครับ เงินต้น สอง ล้านบาทเนี่ย อัตราดอกเบี้ยซัดเข้าไป สองล้านเจ็ด คือเยอะมากๆนะครับ มันเลยเป็นอย่างนี้แหละครับว่าถ้าคนที่ไม่รู้นะครับ หรือไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเนี่ย ผ่อนไปเรื่อยๆ แบงค์ให้ผ่อนเท่าไหร่ฉันผ่อนเท่านั้นนะครับ ดอกเบี้ยทบต้นแล้วทบต้นอีกน่ากลัวนะครับ น่าสะพรึงขวัญมากๆนะฮะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ครับ ธรรมชาติของอัตราดอกเบี้ยบ้านนะครับ หรือการคิดสินเชื่อบ้านเนี่ยครับ เขาจะเป็นอัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกครับ ลดต้นลดดอกคือยิ่งต้นเยอะนะครับ เงินต้นเยอะเนี่ย ดอกเบี้ยคิดจากเงินต้นทั้งก้อน พอต้นเหลือน้อย เอ่อ ดอกเบี้ยก็จะคิดกับเงินต้นที่เหลือน้อยๆแค่นี้นะครับไม่เหมือนรถนะครับรถเนี่ยเขาจะคิดตั้งแต่เงินต้นตอนแรกเลยรถห้าล้านก็เอาดอกเบี้ยห้าล้านคิดทั้งสัญญาจนจบเลยแต่บ้านไม่ใช่นะครับดังนั้นแล้วนะฮะ เราลองคิดภาพตามผมนะตอนแรกที่เราไปกู้มาเดือนแรกนะครับเงินที่เราผ่อนเราผ่อนเราเราผ่อนทั้งสองล้านนี้ถูกไหมเราผ่อนไปสักสิบปีเงินเหลือประมาณล้านห้าดอกเบี้ยก็คิดจากล้านห้าเหลือก้อนแค่นี้พอเราเหลือห้าแสนดอกเบี้ยก็คิดจากห้าแสนก้อนแค่นี้ครับดังนั้นแล้วนะครับเราควรที่จะรีบโปะชำระนะครับโปะชำระในช่วงเดือนแรกๆให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับการโปะนั่นก็คือการผ่อนเพิ่มเข้าไปนั่นเองครับเช่นจากแต่ก่อนนะครับเราผ่อนอยู่เดือนละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับจากโจทย์นะเราก็ลองคิดว่าเฮ้ยเราต้องโปะเพิ่มเพราะถ้าปล่อยไว้งี้ดอกเบี้ยทบหัวแตกแน่ๆเราก็มาคิดว่าเราจะผ่อนเพิ่มเท่าไหร่อาจจะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ไหม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไหมนะครับถ้า สิบเปอร์เซ็นต์ ก็สักเพิ่มสักประมาณเอ่อ หนึ่งพัน กว่าบาทซึ่งผมว่ามันก็ยังน้อยไปนิดนึงผมขออนุญาตเพิ่มสัก สองพัน บาทแล้วกันแล้วผมจะคิดให้ดูนะว่ามันจะประหยัดดอกเบี้ยไปกี่บาทนะครับเอาใหม่ลองเปลี่ยนโจทย์ใหม่ถ้าเราโอเคเรารู้แล้วมันคิดดอกเบี้ยเยอะแบบนี้เราจะวางแผนโปะนะครับใช้โปรแกรม อี แซด Financial Calculator เหมือนเดิมนะครับแต่เพิ่มตรงนี้เป็น สองพัน บาทนะครับคือเงินโปะต่อเดือนเนี่ยคือ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทและเราโปะเพิ่มไป สองพัน บาทครับผมต้องบอกว่าเงินที่เราโปะเพิ่มไปตรงนี้เขาจะไปตัดแต่เงินต้นทั้งนั้นนะครับเน้นนะว่าไปตัดเฉพาะเงินต้นเท่านั้นไม่มีดอกเลยนะดังนั้นคุณโปะเท่าไหร่อ่ะมันก็ยิ่งดีเพราะมันจะไปตัดเงินต้นนะครับอ่ะเราลองกดเครื่องคิดเลขดูนะครับ ยอดสองล้านผ่อนสามสิบปีนะครับแล้วก็อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับแล้วก็โปะเงิน extra payment ตรงนี้คือ สองพัน บาทต่อเดือนนะฮะพอเรากดคิดคำนวณออกมานะครับจะได้ออกมาว่านะฮะ เงินที่เราไปจ่ายทั้งหมดทั้งงวดนะครับในกรณีเราโปะเดือนละ สองพัน บาททุกงวดเลยนะในสามร้อยหกสิบงวดนี้นะครับจะอยู่ที่ สามล้านเจ็ดแสนแปดหมื่น นะครับสามสิบสามบาทนะครับจากเมื่อกี้นี้สี่ล้านกว่าบาทสี่ล้านเจ็ดแสนเหลือสามล้านเจ็ดแสนดังนั้นเนี่ยการที่แค่โปะเดือนละ สองพัน บาทอะคุณมันสามารถประหยัดดอกเบี้ยไปได้ถึงหนึ่งล้านหนึ่งหมื่นบาทเลยนะครับ อีกทีนะ โปะธนาคารเพิ่มแค่เดือนละ สองพัน บาทคุณประหยัดดอกเบี้ยไปเป็นล้านเลยนะครับตลอดอายุสัญญานะครับและที่สำคัญคุณดูตรงนี้ตรงนี้นะครับคุณจะหนี้หมดเร็วขึ้นหนึ่งร้อยสิบสามเดือนหนึ่งร้อยสิบสามเดือนคือเกือบสิบปีอะครับจากแต่ก่อนสามสิบปีหนี้คุณเหลือแค่ยี่สิบปีเองนะฮะอีกทั้งประหยัดดอกเบี้ยไปอีกนะครับดังนั้นเนี่ยคุณจำผมไว้เลยนะการผ่อนบ้านนะครับคุณต้องโปะนะครับหนี้คุณจะหมดเร็วขึ้นการโปะเนี่ยนะฮะมันจะช่วยให้หนี้หมดเร็วประหยัดดอกเบี้ยนะครับทั้งนั้นนะฮะมันเป็นข้อดีกับเราทั้งนั้นเลยนะครับซึ่งพอมาคำถามที่ว่าเราจะโปะเท่าไหร่ดีเนี่ยตรงนี้มันขึ้นอยู่กับ แต่ละบุคคลแล้วว่าเรามีกำลังไหวเท่าไหร่นะครับแต่ผมว่าถ้าอย่างดีๆเลยเนี่ยอย่างโอเคเลยคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ คือแย่ที่สุดเอาไม่ไหวก็ขอสักสิบแล้วกันกินใช้ให้น้อยหน่อยแล้วก็เอาไปโปะบ้านสักสิบถ้าวางแผนการเงินดีหน่อยก็สัก ยี่สิบ สามสิบ หรือจะซัดไป ห้าสิบ เลยก็ได้มันก็ยิ่งหมดเร็วนะฮะซึ่งตรงนี้อยากรู้ว่ามันเร็วแค่ไหนก็ลองไปกด อี แซด Financial Calculator แล้วกันนะครับผมได้สอนอวิธีการใช้งานอย่างละเอียดไปแล้วนะครับลองไปกดเล่นดูว่ามันจะประหยัดดอกเบี้ยไปเท่าไหร่นะครับแต่ที่สำคัญคีย์สำคัญคือต้องโปะนะครับแต่ว่านะครับทีนี้เนี่ยมันก็จะมีนิดนึงนะว่าบางธนาคารต้องบอกว่าบางธนาคารนะครับเขาอาจจะมีเงื่อนไขว่าในปีแรกหรือสามปีแรกห้ามโปะเพราะฉะนั้นตอนเราไปยื่นขอสินเชื่อเราต้องคุยกับธนาคารให้ดีก่อนนะว่าถามเขาก่อนเลยว่าสินเชื่อตัวนี้โปะได้ไหมหรือปิดก่อนได้ไหมปิดก่อนก็คือสมมติอยากเรามีเงินก้อนสมมติถูกหวยเอาเงินจากการถูกหวยมาปิดยอดหนี้ได้ไหมนะครับบางธนาคารไม่ได้ต้องผ่อนให้ครบสามปีก่อนบางธนาคารได้ก็แล้วแต่ธนาคารนะครับซึ่งตรงนี้เป็นดีเทลที่ต้องคุยกันให้เรียบร้อยก่อนนะฮะทีนี้มันก็มีคำถามอีกครับว่าถ้าเราเลือกจ่ายเงินค่างวดโดยการตัดชำระธนาคารซึ่งมีหลายคนทำแบบนั้นไม่อยากจะวุ่นวายมานั่งไปจ่ายเองนะครับก็คือให้ตัด automatic ไปเลยคำถามคือเราจะต้องไปโปะวันไหนนะครับถ้าถามผมนะฮะผมแนะนำให้โปะวันเดียวกับที่ธนาคารตัดยอดเช่นธนาคารตัดยอดวันที่หนึ่งเราก็ไปโปะวันที่หนึ่งเอาไว้ สองพัน นะจ่ายเพิ่มเข้าไปนะครับเดี๋ยวนี้เราสามารถโปะเพิ่มผ่านแอปพลิเคชันได้แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องเดินไปสาขาหรือไปธนาคารนะ ความมันก็สะดวกสบายอะครับแต่แนะนำอย่างนี้ว่าควรจะไปโปะวันเดียวกับที่เขาตัดยอดนะครับวิธีแรกจบไปแล้วนะครับคือการโปะทุกเดือนวิธีนี้สำคัญมากๆนะครับแล้วอยากให้ทุกคนเอาไปใช้กันนะฮะวิธีที่สองครับคือเมื่อผ่อนไปแล้วครบสามปีโปะก็โปะไปนะไม่ใช่ว่าไม่โปะนะพอผ่อนไปครบสามปีปุ๊บเราอาจจะต้องมองในเรื่องการรีไฟแนนซ์หรือการ retention ครับซึ่งรายละเอียดการรีไฟแนนซ์ว่ารีไฟแนนซ์คืออะไรมันสำคัญยังไงเนี่ยผมทำคลิปอธิบายแบบละเอียดไว้ให้แล้วล่ะนะครับสามารถเข้าไปดูในลิงก์ด้านล่างได้นะครับในข้างล่างคอมเมนต์นี้เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ด้วยนะครับคร่าวๆอย่างนี้การรีไฟแนนซ์ครับคือการเปลี่ยนวงเงินสินเชื่อก้อนเก่าเป็นวงเงินสินเชื่อก้อนใหม่โดยการย้ายธนาคารนั่นเองนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าอัตราดอกเบี้ยแบงก์อะครับเขาจะถูกในช่วงสามปีแรกพอครบสามปีแทนที่เราจะให้มันลอยตัวใช่ไหมเราก็ไปเปลี่ยนธนาคารให้มันกลับไปลงมาเหมือนเดิมนะครับและการรีไฟแนนซ์มันก็จะมีค่าใช้จ่ายนิดๆหน่อยๆครับซึ่งเราลองไปคำนวณได้ซึ่งผมทำคลิปไว้แล้วอยู่ในคลิปที่ผมทำไว้นั่นแหละครับ ต้องบอกอย่างนี้หลายคนจะชอบบอกว่าเฮ้ยมันจะคุ้มกันหรอค่าใช้จ่ายในการรีไฟแนนซ์มันก็มีจ่ายนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นแล้วมันจะคุ้มกันไหม คุ้มครับลองกดเครื่องคิดเลขมาแล้วแล้วผมท้าให้กดเลยนะครับดอกเบี้ยที่คุณจ่ายกับค่าใช้จ่ายตอนที่คุณไปรีไฟแนนซ์มันเทียบกันไม่ติดหรอกครับดอกเบี้ยมันหลายแสนมากนะนะฮะคือล้านหนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของล้านก็หมื่นแล้วมันเยอะมากนะครับอัตราดอกเบี้ยที่คุณจ่ายดังนั้นรีไฟแนนซ์เถอะครับพอครบสามปีวางแผนไว้ได้เลยนะครับ แต่อย่างนี้ว่าการรีไฟแนนซ์น่ะโดยส่วนมากมันจะเหมาะกับพวกคนที่มีสลิปเงินเดือนนะครับหรือคนที่เป็นพนักงานประจำนะครับจะเหมาะมากเพราะการรีไฟแนนซ์ก็เหมือนการยื่นขอสินเชื่อใหม่ครับมันจะต้องมีการส่งเอกสารการเดิน statement ใหม่นะครับการขอสลิปเงินเดือนใหม่ ดังนั้นผู้ประกอบการนะครับหรือคนทำคนทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยที่ยื่นขอยากไอ้รอบแรกก็ยากอยู่แล้วจะให้มายากรอบสองนี่โอ้โหหนักมากใช่ไหมฮะดังนั้นมันจะมีอีกวิธีหนึ่งครับวิธีนี้เรียกว่าการ retention ครับ retention จริงๆมันก็คือการไปขอลดดอกเบี้ยนั่นเองครับก็คือว่าในสามปีแรกดอกเบี้ยมันถูกใช่ไหมฮะพอมาปีที่สี่เนี่ย เราสามารถบอกธนาคารว่าพี่ผมไม่ย้ายแบงค์นะแต่พี่ช่วยลดดอกเบี้ยให้ผมได้ไหมนะครับให้กลับไปถูกๆเหมือนสามปีที่แล้วอีกสักสามปีแล้วพอหลังจากนั้นเดี๋ยวผมมาทำเพิ่มนะครับเป็นประมาณนี้ได้ไหม ซึ่งโดยส่วนมากต้องบอกว่าการที่เขาจะลดดอกเบี้ยให้คุณนะครับหรือการที่คุณจะมีสิทธิ์ retention เนี่ยคุณจะต้องเป็นลูกหนี้ชั้นดีของธนาคารครับ ลูกหนี้ชั้นดีคืออะไรครับลูกหนี้ชั้นดีคือลูกหนี้ที่ผ่อนชำระตรงเวลาเสมอนะครับไม่มีการผิดนัดชำระนะครับแบบนี้เขาเรียกลูกหนี้ชั้นดีไม่ใช่ว่าคุณผ่อนก็ไม่ตรงเวลาเลทสายเกินเวลาแล้วคุณมาขอลดดอกเบี้ยแบงก์ก็จะบอกเชิญครับเชิญไปแบงก์อื่นเลยนะฮะลูกหนี้แบบนี้ดังนั้นควรจะรักษานะครับ statement ทางการเงินให้ดีผ่อนชำระให้ตรงเวลานะครับเราจะได้มี option เลือกนะฮะในการ retention ก็ได้หรือ refinance ก็ได้นะครับจริงๆ retention มันก็มีข้อดีอีกแบบหนึ่งครับว่าเราไม่ต้องยุ่งยากไปส่งเอกสารนะครับคือธนาคารเขาปรับดอกเบี้ยให้เราเลยมันง่ายกว่าเยอะนะฮะซึ่งแล้วแต่ชอบเลยนะ ในบางกรณี refinance ก็ดีกว่าเพราะได้ดอกเบี้ยที่ถูกกว่านะครับแต่ retention มันไม่ยุ่งไม่มีค่าใช้จ่ายก็ไปชั่งน้ำหนักกันเอาเองนะครับว่าอะไรแต่มันเป็นเรื่องที่ต้องทำมากๆนะครับสำหรับคนที่กำลังผ่อนบ้านอยู่นะและอยากให้บ้านหมดเร็วขึ้นนะครับการ refinance เนี่ยพอเราได้ดอกเบี้ยถูกลงใช่ไหมครับเราก็จ่ายน้อยลงระยะเวลาอาจจะสั้นลงด้วยซ้ำนะครับถ้าเราบีบระยะเวลาเข้าไปดังนั้นมันมีกลยุทธ์เยอะมากครับซึ่งผมได้ทำคลิปแบบละเอียดไปแล้วนะลองไปดูกันนะครับ ดังนั้นนะครับมาสรุปกันอีกทีนะฮะ สำหรับคนที่กำลังผ่อนบ้านอยู่นะครับหรือกำลังวางแผนจะซื้อบ้านเนี่ยคุณจะต้องวางแผนในการผ่อนให้ดีเลยคุณคิดออกมาว่าคุณผ่อนต่อเดือนเท่าไหร่แล้วคุณวางแผนโปะเลยครับว่าต่อเดือนคุณจะโปะเท่าไหร่เอาแบบที่กำลังไหวก่อนที่ต้องจ่ายแน่ๆเช่น สองพัน ต่อเดือนแน่ๆเดือนไหนมีกินมีเหลือเยอะๆเอามาโปะเพิ่มโปะเพิ่มโปะเพิ่มให้หนี้มันหาย วางแผนแบบนี้นะครับและพอครบสามปีผ่อนไปเรื่อยๆระหว่างผ่อนก็โปะผ่อนครบสามปีเสร็จปุ๊บ refinance retention แล้วก็โปะโปะโปะไปเรื่อยๆทำแบบนี้ซ้ำไปเรื่อยๆครับรับรองว่าไม่เกินสิบห้าปีหรือยี่สิบปีหนี้บ้านหมดแน่นอนครับฟันธงการันตีนะครับลองคำนวณดูได้ผมไม่ได้พูดลอยๆขึ้นมานะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยมันสำคัญมากๆนะครับเห็นจากตัวเลขที่เราคำนวณไปตอนต้นคลิปแล้วใช่ไหมว่าถ้าคนไม่รู้ผ่อนไปเรื่อยๆเนี่ยดอกเบี้ยบานเลยนะครับกู้เงินสองล้านดอกเบี้ยสองล้านเจ็ดแต่คุณ ค่าความไม่รู้มันมีราคาแพงมากนะครับดังนั้นถ้ารู้แล้วก็วางแผนกันให้รอบคอบนะครับแล้วก็ไปจัดการกับตัวเองซะ แล้วก็ไปจัดการกันซะนะครับรับรองว่าจะมีความสุขกับการซื้อบ้านแล้วก็ประหยัดเอาเงินไปใช้ทำอย่างอื่นได้อีกเยอะเลยครับก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเทคนิควิธีการผ่อนบ้านให้หมดเร็วขึ้นนะครับในคลิปถัดไปนะฮะถ้ามีอะไรมาอัปเดตหรือมีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปนะครับให้ดูกันอีกเรื่อยๆนะครับก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง Guru Living ตัวจริงเรื่องที่อยู่เพื่อรับชมคลิปดีๆทุกสัปดาห์นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ